ชีวิตคนคนหนึ่งเผื่อจะตั้งตัวเผื่ออะไรมาโดนคดีแบบนี้ทั้งที่เราไม่เกี่ยวข้องไม่ได้ทำอะไร มันเสียหายมาก ทำงานเอาหน้าทำมาจับจับจับไปไม่รู้เขาผิดหรือไม่ผิดก็จับไปก่อนอย่างเงี้ย
ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ต้องหาหรือเขาเป็นฝ่ายผู้เสียหาย ถ้าประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรมตามความเป็นจริงในเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ สิ่งเหล่านั้นถือเป็นเรื่องสำคัญทั้งสิ้น
แล้วถ้าทุกวันนี้เนี่ยมีพยานหลักฐานอะไรเนี่ยคนเป็นผู้เสียหายก็ดีพยานเขาเขาเห็นไม่กล้าให้ตำรวจสำนวนสอบสวนนี่ก็ผมเรียนเลยว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันเป็นนิยายสอบสวนนะท่านก็สั่งฟ้องสั่งคดีไปตามนิยายนั้นนะฮะ
เขาไม่เขาไม่ผมบอกว่าผมไปหาหมอนะผมไม่รับรองแพทย์นะทางตำรวจเขาบอกว่า เอกสารแค่นี้หลักฐานแค่นี้เหรอศาลท่านจะเชื่อ
พิสิทธิ์สุวรรณพิมพ์ชาวจังหวัดนครพนมต้องติดคุกฟรีเกือบแปดเดือนหลังตกเป็นจำเลยในคดีฉกเพชรมูลค่ากว่า สิบห้า ล้านบาท เขาถูกตำรวจจับกุมขณะกำลังขายไก่ทอดอยู่ในตลาดกลางเมืองนครพนม ในวันที่ สิบแปด ธันวาคมปี ห้าเก้า วันนั้นตำรวจจับเขาไปซ้อมทรมานเพื่อบังคับให้รับสารภาพในความผิดที่เขาไม่ได้ก่อขึ้น
ผมถามว่าเป็นตำรวจเหรอเป็นตำรวจมา มาจับแล้วก็หาขโมยเพชรเขาบอกงี้วิ่งราวเพชร ผมก็ถามว่าเพชรหายที่ไหน เขาบอกว่าหายในกรุงเทพผมอยู่นครพนม ผมไม่ได้เข้ากรุงเทพเลยช่วงสามปีสี่ปีหลังนี้ผมบอกงี้ แล้วเขาไปถึงรีสอร์ทเขาพาคุณหนูที่รีสอร์ทปิดหน้าแล้วก็เตะที่ซี่โครง ก็เค้นเค้นสอบเรื่องเพชรอย่างเดียว แล้ววันที่ยี่สิบแปดเพชรเขาหาย เขาบอกว่าหายประมาณบ่ายโมงประมาณ เก้าโมงสิบโมงผมไปนอนให้หมอฉีดยาที่บ้านเลย คนแถวนครพนมที่เขามาซื้อข้าวเหนียวใส่บาตรเขาก็ไปเป็นพยานให้ผมนะตอนเช้า เขามาซื้อข้าวกับผมใส่บาตรรอใส่บาตรพระตอนเช้าที่ร้าน
สาเหตุที่ตำรวจเชื่อว่าเขาก่อเหตุเพียงเพราะผู้เสียหายยืนยันด้วยการชี้ตัวว่าเป็นคนร้ายในคดี ทั้งที่เขาให้การปฏิเสธมาตลอด โดยอ้างสถานที่ที่อยู่ว่าช่วงเกิดเหตุมีอาการปวดท้องจึงเข้ารักษาที่คลินิกแห่งหนึ่งในจังหวัดนครพนม พร้อมนำแพทย์และใบรับรองแพทย์มาแสดงต่อศาลแต่เมื่อเรื่องถึงอัยการเขามองว่าอัยการได้แต่นั่งอ่านสำนวนคดีที่เปรียบเสมือนเป็นนิยายเล่มหนึ่งที่ตำรวจเขียนขึ้นโดยไม่ได้ลงมาตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยตัวเองจนกลายเป็นว่าอัยการไม่เป็นกลาง
ผมสังเกตดูเรื่องดูอัยการกับไอ้ ผู้เสียหาย เหมือนเขาจะซี้กันเขาจะเข้าข้างกัน คือเขาจะกล่าวกล่าวนำ คนนั้นก่อนในศาลผู้เสียหายก่อน กล่าวไปก่อนแล้วก็ให้คนนั้นพูดไอ้ ในให้ศาลฟังนะ คือเหมือนเหมือนเขาเตรียมกันจนจนผู้พิพากษาท่านถามเลย ถามอัยการแล้วคุณเตรียมกันมาใช่ไหม อัยการก็บอกครับและแล้วทำไมต้องต้องไปเตรียมกับเขา ถ้าอัยการเป็นกลางจริงๆก็ทำตามหน้าที่อัยการไป คือคือเหมือนเขาเขาหาว่าเราผิดเขาต้องยังไงเขาให้เราเราผิดจนได้นะ
กว่า แปด เดือนที่เขาต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในเรือนจำกับความผิดที่เขาไม่ได้ก่อ แม้เขาจะได้รับเงินเยียวยาจากกระทรวงยุติธรรมก็ไม่คุ้มค่ากับชีวิตที่แทบพังทลาย หากวันนั้นเขาไม่ได้รับการช่วยเหลือจาก ดี เอส ไอ มาร่วมสอบสวนด้วย วันนี้ก็คงไม่มีชีวิตที่อิสระอีกครั้ง ยังมีแพะในคดีอาญาอีกมากที่ถูกจับกุมผิดตัว ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะระบบกล่าวหาของกระบวนการยุติธรรมของไทยที่ต้องให้ผู้ถูกกล่าวหาค้นหาพยานหลักฐานมาแก้ต่างด้วยตัวเอง จำนวนแพะนับไม่ถ้วน ไม่มีทางจะออกมาสู้คดีได้ เพราะไร้ซึ่งเงินที่จะมาประกันตัว ยังมีคดีประวัติศาสตร์ของไทยอีกคดีที่เป็นบทเรียนครั้งสำคัญของกระบวนการทำงานของตำรวจไทย นั่นคือคดีเชอรี่แอน ดันแคน หญิงลูกครึ่งวัย สิบหก ปี ถูกฆาตกรรมทิ้งศพในป่าชายเลน ตำรวจจับกุมนายวินัยแฟนของเชอรี่แอน แล้วลูกน้องอีกสี่คน โดยอาศัยพยานปากเอก คือคนขี่รถสำล้อรับจ้าง ที่อ้างว่าเห็นทั้งหมดแบกร่างของเชอรี่แอนออกมาจากอาคารที่ทำงานของแฟนเชอรี่แอน แต่คนขี่สำล้อถูกจับกุม และสารภาพว่าให้การเท็จปรักปรำจำเลย เนื่องจากได้รับเงินค่าจ้างจากพนักงานสอบสวนจำนวน สองหมื่น บาท จำเลยในคดีที่ตกเป็นแพะทั้งสี่คน มีคำพิพากษาประหารชีวิตจากศาลชั้นต้น ต่อมาศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษากลับยกฟ้อง กระทั่งศาลฎีกายกฟ้องปล่อยตัวผู้บริสุทธิ์ทั้งสี่คน แต่โชคร้าย แพะในคดีนี้มีชีวิตรอดออกมาเพียงสองคนเท่านั้น และจากนั้นอีกไม่นาน เขาทั้งสองก็เสียชีวิตเช่นกัน เพราะเป็นผลจากการถูกซ้อมทรมานในชั้นพนักงานสอบสวนของตำรวจเพื่อเค้นให้รับสารภาพ ช่วงเวลาเดียวกันครอบครัวของแพะในคดีร่วมกันเป็นโจทก์ฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และพนักงานสอบสวนในคดีนี้ทั้งหมด ทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องชดใช้ค่าเสียหายให้แก่แพะทั้งสี่คน เป็นเงินกว่า สามสิบแปด ล้านบาท คดีนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นของกรณีศึกษาว่าตำรวจเป็นเพียงหน่วยงานเดียวที่มีอำนาจสืบสวน ออกหมายจับ จับกุม คุมขัง สอบสวน หรือบางคดีมีการซ้อมทรมานเพื่อบังคับให้รับผิด รวมถึงทำสำนวนได้อย่างเสรี อัยการทำหน้าที่อ่านสำนวนเพียงอย่างเดียว โดยไร้การถ่วงดุล แม้แต่คดีใหญ่ๆที่ผ่านมาที่สังคมจับตาว่าไม่โปร่งใสอย่างคดีบอสอยู่วิทยา หรือบอสรอดทุกข้อหา คดีแตงโมที่ถูกอัยการตีกลับสำนวนถึงหลายครั้ง หรือแม้แต่กระทั่งอดีตผู้กำกับโจ้ที่ถูกมาว่าตำรวจช่วยเหลือพวกพ้อง ตั้งแต่ขั้นตอนการมอบตัวไปจนถึงการสอบคดีฆ่าผู้อื่น นี่จึงเป็นที่มาขององค์กรภาครัฐ หก หน่วยงานใหญ่ ทั้งกระทรวงยุติธรรม มหาดไทย กลาโหม สาธารณสุข สมาคมแพทย์นิติเวชแห่งประเทศไทย และสำนักงานอัยการสูงสุด ร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อการอำนวยความยุติธรรมในคดีอาญา เพื่อร่วมสอบสวนคดีกับพนักงานสอบสวนของตำรวจ ในการพิทักษ์ความยุติธรรมให้กับประชาชน หนึ่งในอัยการที่ร่วมสอบคดีอดีตผู้กำกับโจ้ อย่างสมพงษ์เย็นแก้ว รองอธิบดีอัยการภาคหกมองว่า แม้การร่วมสอบคดีในชั้นพนักงานสอบสวนไม่มีกฎหมายรองรับ และอัยการมักถูกฝังความคิดว่าสอบสวนไม่เป็น แต่แท้ที่จริงแล้ว อัยการสามารถสอบสวนเหมือนกันกับตำรวจได้ แต่ต้องมีข้อมูลข้อเท็จจริงจากผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นๆ โดยยกตัวอย่างจากคดีอดีตผู้กำกับโจ้ ที่อาศัยความรู้เฉพาะทางของแพทย์มาทำการซักค้านคดี
ถ้าเราได้มีแหล่งข้อมูล มีผู้ชำนาญการในเชิงเทคนิค ให้ความรู้ความเข้าใจกับเรา โดยที่เราสามารถลิงก์ได้โดยตรง โดยไม่ต้องผ่านพนักงานสวนเนี่ยหรือผ่านตรงมาหรือให้พนักงานสวนไปเอาความเห็นของคนนี้มาใช้เพื่อประโยชน์ในการทำสำนวนนี้จะเกิดประโยชน์มากกว่า ข้อดีที่เราได้คดีจากคดีผู้กำกับโจ้ เราได้ความร่วมมือท่านเชื่อไหมครับ เราเอาหมอของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ไปนั่งกำกับดูแลหมอของโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ครับ พอหมอพูดอะไรซัก ซัก หมอบอกเป็นในเรื่องนี้เราซักซักจนหมอต้องยอมรับความจริง เดิมนะฮะ หัวใจวายเนื่องจากอาจจะเกิดจากอะไรฮะยาเสพติดก็ได้นะเนี่ยมาแล้ว เห็นไหมเรามีหมอเขาแปลว่าเฮ้ยถ้าเรามีนักแพทย์หรือนิติเวชที่เป็นกลางแล้วเรารู้สามารถเอามาทำไมครับ อาศัยความรู้ของเขามาช่วยซักค้านของหมอ เพื่อค้นหาความจริงที่ถูกต้องได้
ในการสอบสวนเทคนิคการสอบสวนสมัยใหม่
ข้าราชการทหาร ที่ได้ชื่อว่าเป็นคนมีสี สังคมตั้งคำถามมากมาย
InvestigateTeam
ว่ากระบวนการยุติธรรมมักทำอะไรกับคนกลุ่มนี้ได้ยากก็ร่วมลงนามด้วย
เป็นการ ไม่ใช่เป็นการไต่สวนตามบัญญัติกระบวนการสอบสวนฟ้องร้องของวินัย
หัวหน้าอัยการทหารกรมพระธรรมนูญยืนยันว่า ทหารมักถูกฝึกมาให้ใช้ความรุนแรง จึงต้องมีนายทหารพระธรรมนูญคอยดำเนินคดีกับทหาร พร้อมทางเชื่อมประสานในการดำเนินคดีระหว่างทหารกับพลเรือน รวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องกับทหาร หรืออยู่ในค่ายทหาร
กระทรวงกลาโหมเนี่ยเรามีนายทหารพระธรรมนูญอยู่ทุกพื้นที่นะครับในการดำเนินคดีทหารที่ถูกกล่าวหาหรือตกเป็นผู้ต้องหาว่ามีการกระทำความผิดนะครับทหารเนี่ยถูกฝึกมาให้ใช้ความรุนแรง ถูกฝึกฝนมาให้ใช้ความเด็ดขาดเพราะฉะนั้นเวลาเขาถูกดำเนินคดีเนี่ยความรู้สึกต่อต้านเนี่ยเขาอาจจะมีนะครับดังนั้นเนี่ย กรมพระธรรมนูญเนี่ยจะเป็นในหารพระธรรมนูญเนี่ยจะเป็นตัวเชื่อมโยงให้ถ้าหากว่ามีคดีที่ทางสำนักงานอัยการสูงสุดหรือพนักงานอัยการต้องดำเนินคดีกับทหาร บุคคลเหล่านี้นะครับทางในหารพระธรรมนูญก็จะเป็นตัวเชื่อมเป็นโซ่ข้อกลางให้ ประสานงานให้เวลามีการดำเนินคดีนะครับจะทำให้งานของทางพนักงานอัยการท่านเนี่ยดำเนินคดีไปด้วยความราบรื่นนะครับ
เราทำแก้ไขเพิ่มเติมปวิอาสองสามประเด็นเรื่องอัยการเข้ามาสอบสวน
อดีตรองผู้บังคับการจเรตำรวจมองว่าการลงนามในครั้งนี้
ทรมานพนักงานและทำให้สูญหายเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศ
จะเป็นจุดเริ่มต้นของแนวทางการเปลี่ยนแปลงกระบวนการยุติธรรมของไทย
ท่านยังไม่ทราบปัญหา
เพราะที่ผ่านมาอัยการมักถูกมองว่าเป็นพนักงานไปรษณีย์
มีคำ ที่บอกสำนวนการสอบสวนหรือกระบวนการสอบสวนมีทั้งพลิก
ที่คอยส่งสำนวนจากตำรวจต่อศาล
ทั้งเท นะฮะ ทั้งดึง
ทั้งที่อัยการมีอำนาจหน้าที่ในการค้นหาข้อเท็จจริงได้เพื่อป้องกันศาลยกฟ้องและการจับแพะในคดีแม้จะมีเงินเยียวยาเหยื่อแต่ก็ยากที่จะได้รับและไม่คุ้มค่ากับการที่ผู้บริสุทธิ์จะต้องติดคุกฟรี
ดอง เอ็ม โอ ยู ที่จะเซ็นไปนี้หมายความว่าพนักงานอัยการก็จะมีเครื่องมือนะฮะเครื่องมือคือหน่วยงานที่สำคัญกระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหมกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงยุติธรรม ซึ่งจะมีกลไกครอบคลุมทุกทุกพื้นที่ทั่วประเทศนะฮะในการส่งพยานหลักฐานให้พนักงานอัยการหลังจากเกิดเหตุทันที อย่างเช่นผู้ใหญ่บ้านอย่างเงี้ยเวลาเกิดฆ่ากันตายผู้ใหญ่บ้านเขาจะมีข้อมูลเยอะแยะเลยแต่บางทีตำรวจไม่ได้มาสอบ พยานหลักฐานผู้ใหญ่บ้านก็อาจจะส่งให้อัยการได้ นะโดยผ่านกระทรวงมหาดไทยผ่านนายอำเภอแล้วก็ออกแบบออกแบบกันอีกทีนึง นะฮะมันก็เป็นช่องทางในการที่ เปิดโลกของอัยการนะฮะแทนที่จะนั่งอ่านสำนวนสอบสวนจากตำรวจฝ่ายเดียว ซึ่งกว่าจะถึงมันก็อาจจะสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีอะไรก็แล้วแต่ นะฮะแล้วก็รวบรวมครบถ้วนหรือไม่ก็ไม่รู้บันทึกไว้ถูกต้องหรือไม่ก็ไม่รู้ ที่พูดไม่จดที่จดไม่ได้พูด อัยการก็จะเห็นเองอาจจะเรียกพยานหลักฐานพยานพวกนี้ไปถามเองก็ได้
ไปกันคราวนั้นประมาณ ยี่สิบ
ดร.น้ำแท้มีบุญสล่าง
นะครับท่านก็นั่งประกบ
ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาการสอบสวนและการดำเนินคดีสำนักงานอัยการสูงสุดเปิดเผยว่า
ท่านสมเกียรติว่านะครับประกบกัน อันนี้นะครับ เรานะครับมา
จุดเริ่มต้นของการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
ช่วยกันความจริงว่าท่าน ท่านเรื่องนี้จะควรทำอย่างไรนะครับก็
ในรูปแบบของการสืบสวนสอบสวน คืออัยการไม่สามารถทราบความจริงหรือความเท็จในคดีได้
ร่อง นะครับในร่องนั้นก็ได้ได้
อัยการไม่มีเวลาและข้อมูลเพียงพอที่สั่งสอบสวนเพิ่มเติม
ชันสูตรใหม่
สาเหตุเกิดจากระบบที่ไม่ได้มาตรฐานและการจงใจทุจริตคอร์รัปชัน ส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพในการอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชน
อัยการส่วนใหญ่ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์บอกว่าเราไม่ได้ความจริงในคดีแล้วเราก็ พิจารณาแล้วว่าในการทำคดีเนี่ยเราเรารอแต่รับฟังข้อมูลจากตำรวจคือจากสำนวนเราอยากได้อะไรเราก็สั่งสอบสวนแต่ผ่านตำรวจหมดเลยเพราะมันเป็นช่องทางเดียวในการรับข้อเท็จจริงของอัยการคือการสั่งตำรวจทำ นะครับซึ่งเราคิดว่า มันมันไม่เพียงพอ มันไม่เพียงพอที่จะได้ข้อมูลครบรอบด้านและตรงตามความเป็นจริงเราจึงมีความคิดว่าหลายๆหน่วยงานที่มีความเกี่ยวข้องในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยควรจะมาร่วมมือกันในการให้ความจริง นำเสนอความจริงให้กับอัยการบางครั้งหรือหลายๆครั้งที่มีเทคนิคในการไม่ให้อัยการได้ความเป็นจริงยกตัวอย่าง เอาเป็นรูปธรรมเลย สมมติว่าคดีเป็นบ่อนการพนันใหญ่ๆ แต่ทยอยจับเป็นรายๆ แต่ไม่ดำเนินคดีฐานผู้จัดให้เล่นการพนัน คือเจ้าของบ่อน แต่ดำเนินคดีเป็นรายย่อย เพราะว่าไปรับสวยสินบนเป็นรายเดือนเขาก็บ่อน อย่างนี้ครับคือความไม่จริง ตัวผู้กระทำความผิดเจ้าของบ่อนก็ยังคงอยู่ แต่ไอ้คนโดนจับกลายเป็นผู้ลักลอบเล็กๆน้อยๆ
ขั้นตอนในการอำนวยความยุติธรรมในคดีอาญาจะเริ่มจากการแจ้งเหตุอาชญากรรมให้อัยการและฝ่ายปกครองในท้องที่ทันทีที่เกิดเหตุเพื่อป้องกันการบิดเบือนทำลายหลักฐานโดยหน่วยงานเดียว แจ้งการจับให้อัยการและฝ่ายปกครองทราบเพื่อตรวจสอบและคุ้มครองสิทธิผู้ถูกจับกุม หมายจับขังค้นต้องได้รับการรับรองความจำเป็นในการออกหมายว่าไม่ละเมิดสิทธิประชาชนเกินสมควรจากอัยการก่อนที่จะไปขอหมายจากศาลได้ อัยการและหลายหน่วยงานสามารถตรวจสอบพยานหลักฐานได้ทันทีในที่เกิดเหตุเพื่อตรวจสอบภารกิจตามหน้าที่ของตน หลายหน่วยงานมีอำนาจสอบสวนคดีตามกฎหมายที่รับผิดชอบโดยส่งอัยการได้โดยตรงเพราะมีความเชี่ยวชาญกฎหมายและป้องกันการสอบสวนทำลายหลักฐานเพื่อปกป้องช่วยเหลือพวกกันเอง แต่หากพบว่าเจ้าหน้าที่กระทำความผิดหรือไม่มั่นใจในการสอบสวน อัยการสามารถทำการสอบสวนเองได้เพื่อป้องกันการสอบสวนบิดเบือน และอัยการจะส่งฟ้องต่อเมื่อมั่นใจแล้วว่า พยานหลักฐานจะพิพากษาลงโทษได้ตามหลักสากลที่ดำเนินคดีได้เพียงครั้งเดียว ส่วนหลักเกณฑ์ในการเลือกทำคดีของอัยการ ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาการสอบสวนและการดำเนินคดีอธิบายว่าจะเลือกคดีที่ประชาชนให้ความสนใจรวมถึงคดีที่ประชาชนรากหญ้าไม่ได้รับความยุติธรรม
สำหรับแนวทางการทำงานแล้วเนี่ยสำหรับอัยการแล้วเนี่ย อะไรไม่ว่าเป็น จะเป็นคดีที่มีอัตราโทษจำคุกกี่ปีก็ตามไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ต้องหาหรือเขาเป็นฝ่ายผู้เสียหายถ้าประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรมตามความเป็นจริงในเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ สิ่งเหล่านั้นถือเป็นเรื่องสำคัญทั้งสิ้น นะครับในมุมมองก็คือเราเอาความยุติธรรมเป็นที่ตั้งถ้าไม่ตรงตามความเป็นจริง ไม่ได้ความเป็นธรรมเรื่องนั้นเป็นเรื่องสำคัญครับ
เมื่อพยานหลักฐานถูกรวบรวมเก็บรักษาได้ครบถ้วนถูกต้องตามความเป็นจริงแล้ว สถานการณ์และวาทกรรมที่กล่าวกันไว้ว่า คุกขังได้เฉพาะคนจน ความยุติธรรมเข้าถึงยากใช้เวลานานและราคาแพงจะหมดสิ้นไป ประชาชนจะเสมอภาคกันภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญของไทย ชนทิชารอดกันภัยตัวจริงสนามข่าว รายงาน